สวัสดีครับ ผมโค้ชแม็กฮะ วันนี้จะพูดถึงแผนการตลาดในตำแหน่งสุดท้ายนะครับ คือตำแหน่ง Diamond Star ครับ คุณสมบัติของตำแหน่ง Diamond Star นะครับ มีอยู่ สอง ข้อครับ ก็คือนะฮะ เราต้องมีสมาชิกที่มีตำแหน่ง Blue Star จำนวน เก้า คนในสายงานของเราครับ ที่อยู่ใน Generation ที่ หนึ่ง สอง สาม เจนไหนก็ได้ครับ มีสมาชิกที่เป็นตำแหน่ง Blue Star เก้า คนครับ อย่างที่สองครับก็คือคะแนนทีมอ่อนสะสมก็คือสองล้านสี่แสน พี วี นะครับ ในคะแนนทีมอ่อนสะสมนะครับ ถ้าครบคุณสมบัติ สอง ข้อนี้ก็จะขึ้นตำแหน่ง Diamond Star ทันทีครับ ทีนี้ครับการรักษาคุณสมบัติของ Diamond Star นะครับในแต่ละเดือนนะครับ คะแนนทีมอ่อนรักษายอดต่อเดือนต้องมีอย่างน้อย ห้าหมื่น พี วี นะครับ ก็เฉลี่ยแล้วประมาณ ห้าหมื่น พี วี ก็หารด้วย สองร้อย นะฮะ ก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบ คน ซึ่งผมต้องบอกว่าน้อยมากๆเลยนะฮะ ทีนี้ครับ ช่องทางในการรับรายได้ของตำแหน่ง Diamond Star ก็มีอยู่ สี่ ข้อนะครับ เหมือนที่ตำแหน่งทุกตำแหน่งนะครับ เพียงแต่ข้อที่ห้านะครับ นี่เป็นตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งเกียรติยศนะครับ ก็คือมีส่วนของ All Sale ด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไล่ที่ตำแหน่งที่หนึ่งก่อนนะฮะ ค่าแนะนำในการซื้อสินค้า First Order Bonus นะครับ ก็คือจะมีทั้งหมด ห้า Generation นะคือ Gen ที่หนึ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ Gen ที่สอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Gen ที่สามนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ Gen ที่สี่ สิบเปอร์เซ็นต์ Gen ที่ห้า สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนนะครับ รายได้ช่องทางที่สองกับสามนะครับ คือค่าบริหารทีมอ่อนกับทีมแข็งนะครับ ทีมอ่อนจะได้อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ค่าบริหารทีมแข็งได้ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามาดูภาพโครงสร้างของเรานะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ พี วี รวมทีมอ่อนครับ สองพัน พี วี นะฮะ พี วี รวมทีมแข็งนี่ ห้าพัน พี วี นะครับ ดังนั้นนะครับ ค่าบริหารทีมอ่อนคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ คูณด้วย สองพัน พี วี ก็คือ หกร้อย บาทนะครับ พี วี รวมทีมแข็ง ห้าพัน พี วี นะครับ จะถูกตัดออกไป สองพัน พี วี เท่ากับ พี วี รวมทีมอ่อนนะฮะ ก็จะมาคำนวณนะครับ ค่าบริหารทีมแข็งคือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สองพัน นะครับ คูณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สองร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ส่วน สามพัน พี วี ที่เกินออกมานะครับ ก็คือเก็บสะสมไว้คำนวณรอบต่อไปนะครับ ทีนี้นี่ครับ การรับรายได้สูงสุดรายสัปดาห์ของตำแหน่ง Diamond Star ก็คือ สองแสนแปดหมื่น บาทต่อสัปดาห์ครับ รับรายได้สูงสุดรายเดือนนะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อเดือนนะครับ ข้อที่สี่ครับ ค่าบริหารลิขสิทธิ์ Matching Bonus จากรายได้ทีมแข็งนะฮะ ของทั้ง เจ็ด Generation นะครับ ตั้งแต่ Gen หนึ่งนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ Gen ที่สองคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Gen ที่สามคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Gen ที่สี่ถึง Gen ที่เจ็ดก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ รายได้จากค่าบริหารทีมแข็ง รายได้ช่องทางที่สามนะครับของทั้งเจ็ด generation นะฮะเราได้รับทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนที่พิเศษมากๆสำหรับ Diamond Star ก็คือส่วนของ All Sale นะครับรายได้ช่องทางที่ห้านั่นเองครับ คือ All Sale นะครับ สามเปอร์เซ็นต์ พี วี จากยอดขายนะครับ ทั้งหมด นะฮะของบริษัทนะครับ ที่เป็นยอดขายในการ แนะนำสินค้านะครับ ที่เป็น พี วี ทั้งหมดของทั่วประเทศนะครับ ได้ สามเปอร์เซ็นต์ All Sale นะฮะ ยกตัวอย่างนะครับถ้าบริษัทนะครับมียอดขายในการนะครับแนะนำสินค้านะครับอยู่ที่นะฮะหนึ่งร้อยล้านบาทนะสมมตินะครับต่อเดือนนะฮะนั่นหมายความว่าเรารับรายได้ช่องทางที่ห้านะครับ สามเปอร์เซ็นต์ จากหนึ่งร้อยล้านก็คือ สามล้านบาทนั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็น Passive Income ที่มั่นคงและยั่งยืนมากๆนะครับคือถึงแล้วถึงเลยนะครับ เราแค่รักษานะครับสถานะของ Diamond Star โดยที่นะครับการรักษายอดทีมอ่อนให้ครบ ห้าหมื่น พี วี เราก็จะได้รับ All Sale ทุกเดือนตลอดชีวิตครับ นะส่วนการรักษายอดส่วนตัวของตำแหน่ง Diamond Star ก็คือนะฮะ สามพัน พี วี ต่อเดือนครับ ซึ่งมันคงไม่ใช่เรื่องใหญ่มากมายนะครับในการรักษายอดนะฮะเพราะว่ารายได้ ของตำแหน่ง Diamond คือมันเยอะมากๆครับ ทีนี้มาดูรอบการจ่ายผลตอบแทนนะฮะ ในข้อหนึ่ง สอง สามก็คือบิลคะแนนส่วนตัวนะครับหนึ่ง สอง สามนี้นะครับ จะถูกนะครับคำนวณเป็นรายสัปดาห์ครับ โดยเดือนหนึ่งจะจ่ายอยู่ที่สี่รอบนั่นเองนะฮะ ส่วนรอบการคำนวณนะครับรายเดือนนะครับบิลรักษายอดข้อที่สอง สาม สี่เฉพาะคะแนนรักษายอดนะครับจะถูกคำนวณตั้งแต่ วันที่หนึ่งถึงสิ้นเดือนนะครับโดยจ่ายผลตอบแทนในวันที่สิบสองนะครับ รวมทั้งค่าแมทชิ่งในการที่เราสะสมคะแนนส่วนตัวด้วยนะฮะจะถูกคำนวณในวันที่สิบสองเช่นกันนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นแผนการตลาดทั้งหมดของธุรกิจ PayAll นะฮะก็หวังว่าสิ่งที่ผมนำมาแบ่งปันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ขอให้นะครับสมาชิกคนเพื่อนๆทุกคนนะครับประสบความสำเร็จกับธุรกิจ PayAll ทุกท่านนะฮะได้ตำแหน่ง Diamond Star กันเร็วๆทุกคนนะครับ ผมโค้ชแม็กสวัสดีทุกคนครับ